สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภสุคน สวัสดีพี่น้องชาวที่ซี่สุคนครับ โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง วันแม่ก็ได้เฮ็ดงานวันหยุดก็ได้เฮ็ดงานคือเก่า เอาเฮ็ดก็เฮ็ดตัวว่า ว่าได้สองแรงว่าซั่นพี่น้องเขาแก่ว่าจักสิได้บ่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 จัก อ่า เก็บหมากคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ อืมบ่ได้ไปไสเข้าสวนเก็บหมากครับ แล้ว <coughs> บักแม็กบักแม็กคือเก่านี่ล่ะพี่น้อง <coughs> อืม ทางภาคเหนือของอิสราเอลครับ อืม บรรยากาศส้มวิวนี่พี่เขยครับ พี่เขยไงพี่เขย ไอปีเตอร์ <laughs> โอ้ย เบิ่งบรรยากาศร้อนไหม
ร้อนสุดเลย
<laughs> คนงานใหม่ครับคนงานใหม่ปีเตอร์เล่า เพิ่งมา คนงานใหม่ อ่าคนเหนือใช่ไหมคนคนอะไรคนบ้านเจ้าเขาเรียกคนมงบ่
ครับผม
เอ่อสวัสดีเป็นภาษามงได้มีไหมภาษามง สวัสดีเขาว่าอะไรสวัสดี
ลงลง
เหนียวดง
ลงลง
เหนียวดง อ๋อถ้าเราพูดว่าเห่าดงนี่ได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> โอ้ยพี่เคยได้เลยครับพี่เคยได้เลย <laughs> ผมจองไว้นะน้องสาวเจ้าอ่ะ ผมจองไว้เด้
เออได้ได้ได้
ว้าเนี่ยแม่งั้นมันได้อย่างงี้ไหม ได้อย่างงี้หน่อย สีแล้วเหรอครับผมมือนี้มาอัดคลิปเนี่ย โอ้ยจะมันเงืดเถ่าแก่อะไรอัน คนหนีเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> อันเก็บอยู่น้ำกันเมื่อเช้านั่นเก็บอยู่น้ำกันหลายๆคนพี่น้องบ้านนี้มาเอาผู้นั้นไปผู้นี้ไปตาแอมก็เพิ่งไปเมื่อกี้นี่ <laughs> ไปรับคนครับ ไปรับคนมาอย่างนี้แหละ สองบอกนี่ ยังบ่ทันได้เต็มอยู่นี่บอกสองนี่เก็บกับมัน ลูกพี่สองคน <laughs> เก็บกับลูกพี่สองคนครับผมอืม นายที่เมาเลิก นายที่เมาเลิกแล้วเบิ่งพูนพูนน่ะแถว พูนละ ย้วยพุ่นปลายมือผมพุ่นสุดแถวพุ่นจังสิได้เลิก แต่ว่าตอนนี้หังเก็บอยู่น้ำกันสองคน <laughs> เก็บอยู่น้ำกันสองคนเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่เขยก่อน ไงพี่เขย สู้ไหม
สู้
หนักไหมหนักไหมงานหนักไหม
หนักอยู่ธรรมดา
ธรรมดา
ไม่เหมือนบ้านเรา
เออพอได้อยู่
พอได้อยู่
อ๋อ
งานบ้านเราไม่เหมือนบ้านเขา
แม่นบ่
อืม
เอาแล้วเจ้าไปโยนหมากเขาทิ้งทำไมนี่ลูกพี่
โอ้ ลูกมันเล็ก
เจ้าเอาทิ้งทำไมเนี่ยฮะ
เล็กไป
เล็กไป
เออลูกเล็กไป
มันใช้ไม่ได้บ่
ใช้ไม่ได้
อ๋อเอางี้พูดกันเป็นกันเด้ปีเตอร์
เล็ก อะไร
น้องสาวเจ้าค่อยจองมาเลย
ครับ
<laughs>
เดี๋ยวน้องสาวผมก็มาเห็นอีกหรอก
เอ้าก็พอดีก็ผมถ่ายน้องสาวเจ้าดู
<laughs> เออ
ดีไหม
ดี
เออถ้าเกิดถ้าเกิดผมจีบน้องสาวเจ้าติดนะพอดีเลยทีนี้
อืมได้ได้ได้ขอให้จิบติดก่อน
เอ อ เออเดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวเจ้าก็ได้ดูแลค่อยเองไม่เป็นไร
เออได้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 
<laughs> บ่ได้ไปดูแลพี่เขยเนี่ย <laughs> พี่เขยดูแล
เฮ้ยต้องดูแลกันและกัน
เออก็วางสำนักค่าดองเท่าไหร่
โอ้ย
ฮะ
สองแสนพอ
โอ้ย
<laughs> กูเล่นเบา
เบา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 พอเบาพอ
ๆเบาๆแสนห้า
เออ ค่อยเปลี่ยนไปได้หน่อยนี่แม่เว้ย นี่ครับพี่น้องเอาเอา มากันนี่เนาะเก็บโลเนาะเก็บโล <coughs> เบื้องแดงเต็มพื้นครับพี่น้องนี่เอาถิ่มเบิดเลยเด้อนี่ เอิ้นมันก็น่าเสียดายอยู่ถ้าแม่นบ้านเฮามันก็สิบ่ได้เอาถิ่มหลายปานนี้ดอกผมว่า เนี่ยมันบ่ได้ใส่ได้เกรดเขาครับ <coughs> อันนี้เขาสิเอาตั้งแต่บักจังซี่ครับพี่น้องครับนี่ อืม เจ้าหน่วยใหญ่ๆเนี่ยนะหมู่หน่วยน้อยจังซี่นี่ครับ นี่หมู่หน่วยน้อยจังซี่นี่เขาบ่เอาแต่ว่าหังแซ่บเด้อครับสำหรับผมคิดว่านี่มันสิแซ่บกว่าเนาะหน่วยน้อยๆนี่ มันสิแซ่บมันสิกรอบ มันสิกรอบกว่ากันนะความอันนี้ของมันนี่ผมว่านี่สิแซ่บกว่า สิแซ่บกว่าหน่วยใหญ่ นี่เด็ดถิ่มเบิดครับนี่ ว่าตรงๆสินี่เอาอยู่นี่ พอเอาพอได้ ถ้าเปรียบเทียบถึงว่ารสชาตินะคนบ้านนี้เขาเขาบ่รู้จักของแซ่บคือใดบุ ว่าเนาะ ม่วงสิสำหรับผมนะมันสิมันก็แซ่บอยู่ครับม่วงหน่วยใหญ่จังซี่มันก็แซ่บอยู่แต่ สำหรับผมหวานสิฟ้าวๆไปแหน่หน่อยนะ เดี๋ยวสิเดี๋ยวชิมให้เบิ่งนี่หน่วยน้อยจังซี่นี่ ได้ล่ะนี่หน่วยจังซี่นี่ น้อยๆนี่เขาบ่เอาเลยครับนี่เขาเอาถิ่มแต่ว่าหมู่นี่ล่ะแนวมันแซ่บนี่ นี่ครับนี่เออน้อยๆจังซี่ล่ะนี่ผมว่าผมว่ามันสิแซ่บอยู่นี่ มันกรอบดีไหมก็สิวางซั่นมันกรอบกว่ากันครับ เสียดว่าง่อยก่อนโอ้ยขี้ฝุ่นไหล อืม อืม ก็ง่ายเนี่ยสีขาวครับ อืม กรอบ รสชาติมันออกกรอบๆหวานๆ แต่ อันนี้ไว้ไว้ใจ ผมมาผลไม้บ้านเฮานี่มันสิมีเอกลักษณ์กว่านี้ครับ อันนี้มัน มันกรอบแล้วก็หวานซื่อๆกินบ่ค่อยมีนะผมว่า แต่ก็แซ่บอยู่ แซ่บของเขานั่นล่ะ <laughs> อืม หวานครับหวานผมยอมรับผลไม้บ้านนี่หวานนี่เลย หวานแห้ง กินหลายๆหน่วยนี่กินจนแหดครับ มันแหดคอ มันหวานโพดมันหวานเกินเลือด ไอ้ยักหน่วยนะไป ก็ได้นำแล้วก็ได้ เป็นสีมันๆอยู่เลยหรอ อืม นี่ครับ กินเลยแล้วเครื่องแล้วกลางกันย้อนถิ่ม <laughs> บ่กินหมดเลยนี่ กินได้เดี๋ยวละเครื่องละกลางกับ ย้อนถิ่มนี่ถิ่ม บ่ต้องไปเสียดาย อืม ประมาณนี้แหละเนาะ บรรยากาศ มันหยุดกับบ่ได้หยุดน้ำเขาหรอกพี่น้องเอ้ย พอเบียกได้เงินเขา มาเฮ็ดงานกับมา หาเอาคักเอาแหน่อีหลี พุ่นน่ะโอ้ย ดกคักพุ่นกากจากอันนี้ขนาดเก็บออกไปแล้วเด้พี่น้องเนี่ย อันนี้รอบสุดท้ายมาเก็บโละเด้ครับเนี่ย มันก็ยังถือว่ามีอยู่มันก็เหลือหลายอยู่ เนี่ยเนาะอากาศก็ช่วงนี้ก็ ร้อนๆแต่ว่าบ่ถึงกับว่าร้อนซ้ำไอ้ปีที่ผมมาดอกผมคิดว่าเนาะ ปีนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสิโอเคอยู่บ่ค่อยร้อนคักปานใดดอก หาเงี้ยตรงๆจังซี่เอาครับ มากน้อยๆก็เอาทิ้ม จ้ะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับการเหตุการณ์เหตุงานอยู่ประเทศอิสราเอลครับ จังซี่ละอยากได้เงินเขาก็สู้เอา ฮ้อนก็สู้เอา อืม เอา มันเบิดละไป <laughs> เศร้าๆใส่ๆหมู่มั่วทั่วๆที่ๆไปซั่นละ อืม เอา ฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับผม เฮ้ยปีเตอร์ ปีเตอร์ แม่ถ้าคนบ้านเจ้ามาดูว่าไง
โอ้ไม่เป็นไร
เอา bye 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 ก่อนเอ
บาย
อ bye คนบ้านเจ้าก่อนมาได้กี่เดือนแล้วเจ้า
โอ้ผมมาได้เดือนกับสิบวัน
โอ้เดือนกับสิบวัน
ครับ
อ๋อโอ้ยได้ได้เงินเยอะ
โอ้ก็เยอะอยู่เยอะกว่าที่บ้านเรา
เออ เออ <laughs> พอได้อยู่ใช่ไหม
<laughs> พอได้อยู่
เออพอได้อยู่พอได้อยู่สู้ใช่ไหม
ดู
อ่าว่าได้ไหมเอาละผมกันนั่นแหละเป็นบรรยากาศเดี๋ยวยุ่มกันสองคนกับควายเก็บไปแล้วครับเดี๋ยวถามหมู่ไอ้เขาเจ้ามาเดี๋ยวนายก็มาแล้วคิดว่า
<laughs>
เมาเลิกครับมื้อนี้เมาเลิกอ่าจังได้ก็ยังพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละ อาเบิ่งบรรยากาศเหตุการณ์เหตุงานในสวนซื่อๆครับ พอไหมครับผม สวัสดีครับ